ถังแตกอะไรเก็บไว้หมดเดี๋ยวก็ได้ใช้มันเป็นอาการของจิตที่มันไม่อยากทิ้งเห็นไหม มันจะยึดของเล็กๆน้อยๆเราไม่เคยเห็นหรอกว่ามันสร้างภาระอย่าไปพูดอะไรในสิ่งที่ละเอียดไปกว่านี้ พอเรามองทีเนี้ยทำไมพระเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ถือผ้าสามผืนทำไมให้ไม่ให้มีอะไรเลยที่จะเป็นสมบัติมีแค่บริขารมีบาตรใบเดียวเพื่อตัดความกังวลตัดนิสัยตัวเนี้ย ให้เป็นผู้มักน้อยเห็นไหมให้พอใจในสิ่งนี้ก่อน
บางคนมีบ้านใหญ่นะแม่เนาะแต่ว่า 50% ของเนื้อที่บ้านนี้เก็บขยะ <laughs> อาจจะมากกว่า 50 ด้วยซ้ำ
ใช่ สร้างบ้านให้ของอยู่ <laughs> หนูเคยเห็นบ้านหลังหนึ่งพี่หนึ่งเชื่อไหมเขาเอาของเข้าไปเต็มบ้านแล้วเขาก็มาสร้างกระต๊อบอยู่ข้างนอกในเล็กๆจริงๆหนูก็เลย